ครับมาดูทาง เริ่ม จะแย่ครับดูดูสภาพ โอ้ลึกมากครับ มาดูกันอีกครั้งครับ เจ้า ฟูโซ่ ร้อยห้าห้าโอ้โหถึงกับต้องจอดเลย อ๋อไม่ใช่ครับตั้งหลักก่อนตัวต้องพุ่งแรง เดี๋ยวไปจอดท้ายกัน ติดเทศออก มาดูกันชัดๆครับ จะไหวหรือไม่ไหวรอบนี้ เดินเครื่องมาเต็มเครื่องครับโอ้โหยกมา จะไหวไม่ไหวดูทางครับดูทางโอ้โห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  ไหวไหมมาดู เดี๋ยวคนขับ ยกมือหน่อยยกมือหน่อย โอ้โห โอ้โหโอ้โหว่าไหวไหมครับไหวไหมครับอืมเอาอีกครั้ง โอ้โหเป็นไงเที่ยวนี้เจอแจ็คพอต โอ้ทางมันลึกมาก เอาแล้วครับ กำลังคิดอยู่ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ คุณลุงครับรุ่นคุณลุงคุณปู่ ดูความลึก เออเดี๋ยวมาดู คันนี้ฝังแล้วครับ คูโซ่เดี๋ยวมาดู เดก้าร้อยเก้าห้าครับ คันนี้ของเสียน้อย เป็นไงบ้างฮะ ทำไมถึงไม่ยกครับ
ไม่เร่ง ตัวไม่เร่ง
ทำไมคุณไม่ยกครับกลัวแมคโครด่าใช่ไหม มาดูครับ เสียน้อยมันมีทาง ล่องไปอยู่แคบๆ เสียน้อยนี่รถเขาดันดีมาก ผมลองมาแล้ว มาแค่ประมาณครึ่งเสียง โอ้ ไปแบบง่ายๆนะครับ